สวัสดีครับ พีเพผมวันนี้ PrePlay จะมาแกะกล่องและก็พรีวิวกับลำโพงที่พีรู้สึกว่าพีชอบมากกับแบรนด์ Tribit ครับ จากเดิมครับพีใช้ตัว Tribit Storm Box โฟร์ ตัวนี้ครับ คือใช้งานดีมากพีเลยติดใจผมในเรื่องในการแบตอึด เสียงทุ้มเสียงกลางเสียงเบสคือดีจริงครับขนาดตัวเล็กยังแจ๋วมากครับดังนั้นพีเลยทำการผมไปสั่งซื้อกับเรทราคาไม่เกิน แปดพัน ครับ กับตัว Tribit StormBox Blast ครับผมบอกเลยว่าตัวนี้คือในการใช้งานคือมันสุดยอดมากครับลำโพง เก้าสิบ วัตต์ มีไฟ อาร์ จี บี ครับ บอกเลยว่าสุดจริงกับตัว Tribit ตัวนี้ครับผม พี่ขอการแกะกล่องเลยผมว่าเป็นไงบ้างผมกับตัวนี้นะ นี่ Stormbox นะครับผมเป็นซีรีส์ Stormbox นะ ครับแกะเลยนะครับผม ตอนนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นนะผมแกะพร้อมกันเลยครับผมว่าเป็นไงบ้างนะครับ อันนี้ก็จะรีวิวแบบบ้านๆเนาะแบบจากใจจริงครับ พีชอบยี่ห้อนี้เอาตรงนะ พีใช้งานครับ โหกล่องใหญ่มาก กล่องคือบอกเลยว่าใหญ่จริงครับผมสำหรับตัวนี้นะนี่ขอแกะเลยครับผม เป็นบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม ครับ ใหม่แน่นอนในการใช้งานครับ นี่ครับ ก็หน้ากล่องครับผมก็จะสกรีนคำว่าเห็นไหม Stormbox Bash ของผมก็คือบอกเลยว่าตัวนี้คือโอเคมากครับ ชอบยี่ห้อ Tribit อะรู้สึกว่ามันโอเคมากครับ เห็นไหมว่าพี่ยังใช้อยู่เลย มันทนมาก โหสเปคให้มาก็ถือว่าสุดยอดครับ มีตัว X Base ด้วยนะครับ นี่ในตรงกล่องก็จะมีบอกครับผมว่ามีอะไรบ้าง มี X Base นะผม มีตัวเชื่อมต่อกับตัว Tribit App นะผม พี่ก็ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็ทำการล็อกอินแล้วนะครับผม แล้วก็มีการ Connect กับอีกตัวหนึ่งครับผมเป็น สอง ตัวได้ ลำโพงเป็นตัว เก้าสิบ วัตต์ มีไฟ แอล อี ดี ด้วยกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด แล้วก็มีตัว อี คิว ครับในการใช้งานครับ บอกเลยว่าปรับตัว X Base ผ่านตัว อี คิว ได้ครับผม แบตคืออยู่ได้ สามสิบ ชั่วโมงเลย กล่องคือดีมากครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยในการออกแบบกล่องครับ คือ work จริงให้ดูเลยครับผมว่ามัน work ขนาดไหนในการใช้ โห เป็นลำโพงที่พีอยากได้มานานแล้วครับ คือแบบ ชอบไฟอ่ะด้านหน้าก็สวยๆนะ นี่ครับ ขอแกะเลยนะครับผมพร้อมกันเลย แบบเรียวๆตามผู้ใหญ่จริงๆเลย อันนี้พีซื้อมาใช้จริงๆนะครับผมของพีอ่ะ นี่ครับ แกะออกมาครับผม ปึ๊บ มาพร้อมๆกันเลยครับผมตอนนี้ ปึ๊บ นี่ ไปสั่งซื้อได้ผมจากลิงก์ที่พีแนบให้นะครับ นี่ครับ ก็จะมีตัวคู่มือนะครับผม ซึ่งเราก็อ่านได้ แต่มันใช้งานง่ายครับ ใครจะใช้ลำโพงของตัว Tribit อ่ะ ตัวนี้อ่ะใช้งานง่ายครับผม นี่ครับแล้วก็มีตัวฟองน้ำผมให้เราเรียบร้อย แล้วก็มีสายไฟครับเอาไว้แบบชาร์จเนาะคือไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มครับคือมีให้เราครบหมดเลย นี่ แบตก็คืออยู่ได้สามสิบชั่วโมงครับคู่มือก็มีให้เราเยอะจริงๆแอปพลิเคชันนะผมพีก็ดาวน์โหลดมาแล้วครับผมนี่ พีก็ดาวน์โหลดครับผมผ่านตัวแอปพลิเคชันตัวนี้เลยพีก็นี่ครับพิมพ์ว่าตัว Tribit นะครับผมแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยครับแล้วก็เปิดได้เลยครับผมนี่พีก็เปิดแล้วผมก็เป็นแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้วผมในการ Connect ในการปรับก็มีปรับเยอะแยะมากมายครับเดี๋ยวจะขอปรับให้ดูด้วยว่าปรับยังไงนี่ครับ ลำโพงครับ โห ในกล่องก็มีอะไรแล้วผมนี่ แล้วก็เรียบร้อยผมตัวกล่องก็มีประมาณนี้นะมีคู่มือให้เราอ่านนะผมแล้วก็ตัวสายนี่ครับ เอ ซี เอาไว้เสียบนะครับผมให้เราเรียบร้อยเลยในการใช้งานครับลำโพงนี่ feeling คือดีจริงครับบอกเลยว่าตัวลำโพง feeling ดีมากขอชื่นชมเลย น้ำหนักก็ถือว่ารับได้ครับผมสำหรับน้ำหนักตัวนี้นะครับให้ดู นี่ สวยสวยสวยผมสับน้ำหนักตัวนี้นะ ครับให้ดู นี่ สวยสวยสวยครับผมชอบที่กันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นั่นแหละในการใช้งานครับผมบอกเลยว่า work มากน้ำหนักคือ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ กรัมครับหรือประมาณ ห้าถึงหก โลนะครับผม นี่ครับ สามารถปรับ Equalizer ผ่านแอปพลิเคชันได้นะผมถือว่าโอเคมากครับลำโพง เก้าสิบ วัตต์พี่ขอทำการแกะดูเลยนะผมว่าเป็นไงบ้างนะครับผมตัวนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยอ่ะนี่ครับขอแกะเลย ให้ดูปึ๊บ นี่ปั๊บปึ๊บอ่า ครับอันนี้แกะแบบตื่นเต้นพร้อมๆกันเลยครับโห feeling คือดีจริงครับขอยืนยันว่า feeling ในการแบบสัมผัสคือดีมากครับงานดีมากครับแล้วมีการแบบใช้ตัวนี้ผมเห็นไหมตัวนี้ผมเป็นตัวที่เอาไว้แบบมีย่างเสียงเบสครับลำโพงดีไซน์แล้วก็มีหลอดไฟ แอล อี ดี ผมเป็น อาร์ จี บี ด้วยปรับปรับได้นะผม นี่ครับ เห็นไหมอันนี้เสียงแบบทำให้เบสมันกังวานครับผมซึ่งเป็นสไตล์ของตัว Tribit อยู่แล้วเนาะตัวนี้บอกเลยว่าครบจบจริงครับแล้วก็จะมีโลโก้เห็นไหมครับอันนี้โลโก้ของตัว นี่ครับตัว Tribit นะครับผมให้เราเรียบร้อยเลยในการใช้งานนะครับบอกเลยว่าเป็นลำโพงที่จบมากเลยอ่ะซึ่งพีชอบมากครับผมสำหรับตัวนี้ นี่ครับ นี่ปึ๊บ ให้ดูชัดนะผมสำหรับตัวลำโพงเขียนว่าตัว Tribit นะครับผมนี่ นี่ครับก็จะมีปุ่มให้เราเรียบร้อยครับผมมีปุ่มเปิดลำโพงกดหนึ่งครั้งครับ นี่แล้วก็ปุ่มบลูทูธนะครับผมแล้วก็ลดเสียงเพิ่มเสียงแล้วก็ปุ่ม stop and play ครับผมอันนี้คือการ connect ครับว่าเรา connect ไหมไฟจะขึ้นแบบนี้นะผม คือมันสวยจริงครับ คือแบบมีความพรีเมียมมากอ่ะแล้วก็มีปุ่ม X Base นะครับผมเป็นปุ่มแบบบ้านๆเลยเนาะในการใช้งานครับบอกเลยว่าแบรนด์นี้อ่ะพีรู้สึกว่าเป็นลำโพงที่พีใช้พีใช้ตัวนี้พีให้สิบเต็มสิบเลยใช้ดีมาก ไม่อวยครับบอกตรงว่าไม่อวยใช้ดี นี่ครับ อันนี้มีเห็นไหมรูในการใช้งานครับ ก็แบบบ้านๆเลยครับผมก็มีรูตัว A U X แล้วก็ Type C เอาไว้เป็นแบบตัว Output นะผมในการใช้งานบอกเลยว่าตัวนี้คือดีมากเป็น power bank ได้ด้วยอ่ะ ซึ่ง work มากครับ แล้วก็ตัว เอ ซี เอาไว้ชาร์จนะผมบอกเลยว่ามีสายชาร์จเรียบร้อยเลยเป็นสายชาร์จแบบ เอ ซี นะตัวนี้ครับผมบอกเลยว่าแบตนะคือ สามสิบ ชั่วโมงอะอยู่ได้อ่ะมันโหดขนาดไหนอ่ะ นี่ครับแต่ถ้าปิดไฟมันก็จะอยู่ได้ครบนะผมแต่ถ้าเราไม่ได้ปิดไฟอ่ะมันอาจจะไม่ครบ สามสิบ ชั่วโมงเนาะในการปรับปรับไฟก็ง่ายครับผมเราก็กดตรงนี้เฉยปุ๊บ นี่ครับนี่เราปรับได้ซึ่งดีมากครับในการใช้งานครับเดี๋ยวพี่ขอทำการ Connect เลยนะครับผมในการ Connect ผ่านแอปพลิเคชันมือถือของพี่นะผมพี่ก็ทำการไปที่ ตัวบลูทูธ เรียบร้อยครับผมดูนะง่ายครับผมง่ายครับขึ้นแล้วครับผมขึ้นแล้วนี่ครับ ปึ๊บนี่กดอันนี้เลยครับผมเป็นหูฟังหรือว่าจะกดแบบไหนก็ได้ปึ๊บพี่กดนะครับผม Connect จับคู่ เรียบร้อยครับเรียบร้อยคือง่ายมากในการเชื่อมต่อครับบอกเลยว่าเชื่อมต่อง่ายมากนะครับผมตัวลำโพงอ่ะอันนี้คือการเชื่อมต่อผมเดี๋ยวพี่ก็จะอันนี้คือพี่เชื่อมต่อผ่านตัวบลูทูธธรรมดาผมเดี๋ยวพี่ขอเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันครับดาวน์โหลดมาแล้วปุ๊บนี่ครับก็เข้าแอปพลิเคชัน นี่ครับเรียบร้อยเดี๋ยวขอเข้านี่ครับเราหา My ครับทำการเชื่อมต่อหาอุปกรณ์ของเราครับบวก Connect ครับ มีไหมครับผมอุปกรณ์เราคือ Speaker นี่ครับเห็นไหมครับผม Tribit StormBox Blast ครับผมแล้วก็กดเข้าไปเลยนี่ครับตัวแบต นี่ครับโอเค นี่ครับยอมรับมันก็ทำการค้นหาอุปกรณ์ของเราเรียบร้อยง่ายมากครับผมในการ Connect เรียบร้อยแล้วนี่ครับแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมหรือว่าเราจะทำการเปิดเพลงอะไรมันก็จะปรับ volume ได้ซึ่งดีมากครับแล้วก็ปรับหมวดได้ผมในการแสดงไฟได้ โอ้ดีมากหมวดที่หนึ่งหมวดที่สองนี่ครับปรับได้มีสองหมวดในการใช้งานหรือว่าเราจะปรับนี่ครับปรับตัวนี่ครับ Equalizer ได้ผมปรับตัว Music X Bass Audio Boost Classic Jazz Party หรือว่า Rock เราก็ปรับได้ถือว่าดีมากบอกเลยว่าใช้งานตัวนี้อ่ะ พี่ไปไปลองมาแล้วพี่เลยซื้อมาใช้อ่ะ ดีมากครับแล้วก็เราบวก อี คิว ไว้ด้วยนะจะเอา อี คิว แบบ High แบบนี้ Confirm นะครับเราสามารถปรับย่านความถี่ได้ซึ่งบอกเลยว่ามัน work มากในการใช้งานครับ work จริง คืออันนี้พี่ประสบการณ์ในการไปลองแล้วแหละเลยเอามาแบบแกะกล่องเลยซื้อมาแกะกล่องแล้วก็พรีวิวให้ดูนะครับวันนี้ นี่ครับ แล้วก็อัปเดตเราอัปเดตได้นะถ้าจะอัพนะครับผมสามารถอัพได้ซึ่งมันตอบโจทย์มากครับผมสำหรับการฟังเพลงครับแล้วก็พี่ผมทำการฟังเพลงนะพี่ก็ไปที่ผมตัวเพลงสมมติอย่างเช่นพี่จะดู YouTube นะผมฟังเพลงใน YouTube คือมันไม่ delay อยู่แล้วแหละตัว Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสาม ขนาดนี้ครับถือว่าสุดยอดพี่จะฟังเพลงของตัว เพลงเอาเพลงนี้เนาะเดี๋ยวพี่ขอพิมพ์เลยนะนี่ครับมาดูว่าเสียงจะเป็นไงบ้างครับอันนี้เป็นไมค์ครับผมบางทีอ่ะเสียงไมค์ที่มันดูดจากลำโพงอาจจะแบบว่าไม่ได้เต็มที่เดี๋ยวพี่จะพูดให้ฟังว่าเสียงเป็นไงบ้างครับขอเลย
Even when there's no hope, you can still go.
ดู ไฟครับ
I never answer to no, man, I still go. Go, go, go,
โอ้
go, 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 go.
เสียงเบสโคตรดีครับบอกเลย
Go, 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 yeah, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave.
บอกเลยว่าเสียงเบสดีมาก โหดี จริง
I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, nah.
อันนี้ผ่านฟังผ่าน YouTube นะครับ เดี๋ยวพี่จะฟังผ่านตัว Spotify เลยครับผมที่เป็นลิงก์แบบตัวเพลงที่เป็นเวอร์ชันเต็มนะผมที่เป็นแบบผ่าน Spotify ที่พี่ใช้ตัวโปรนะผม อันนี้ YouTube พี่ก็ใช้ YouTube Premium อยู่แล้วนะ เดี๋ยวพี่จะเปิด Spotify แบบตัวโปรให้ดูเลยครับว่าเป็นไงบ้าง ดูครับ
Step one, wake up early, gonna rise with the sun.
นี่
Step two,
อันนี้พี่เปิดตัวผ่าน Spotify ผ่านตัวมือถือนะครับ
hard about what you wanna be.
ดู
Everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day.
โอ้ สุดยอด
Today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
นี่ครับ เราสามารถ Connect ผ่านตัวแอปได้ด้วย กด Stop และกด Play ผมได้ด้วย
Good day. Wake up.
อันนี้พีเปิดเสียงแค่ครึ่งหนึ่งครับ แต่ถ้าพีเปิดที่กลางแจ้งเสียงดังนี้บอกเลยว่าระยะข้างบ้านนี่แบบสะเทือนแน่นอนครับ อันนี้เปิดสูงสุดนะครับ
It's gonna be a good day. Wake up.
ดู
Today's gonna be a good day. Wake up. Today's gonna be a good day. Wake up.
คือเรา ควบคุม ตัวเสียงผ่านแอปพลิเคชัน
Today's gonna be a good day.
หรือว่าผ่านตัวบลูทูธได้นะครับ เสียงดีจริง
Your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation.
พี่จะเอา X Bass นะครับ
Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it.
X Bass
Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called
คืออันนี้เป็นเสียงที่พีปรับดัวตัว X Bass นะครับผม นี่ดูเสียงครับ
education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I still
ไม่พูดแบบแบบตรงๆเลยคือเสียงดีจริงครับ เสียงเบสเสียงกลางย่านความถี่จาก ห้า คะแนนพีให้ ห้า คะแนนเลยครับ คือเสียงดีจริง โห เสียงดีมาก ยอมรับเลยว่าเสียงดีจริงครับ เสียงดีแล้วการ connect ของแอปพลิเคชันนะคือมัน connect ง่ายมากครับ หรือว่าจะกดปุ่มครับ นี่
Reason though. Ups and downs, just like every different.
ง่าย ง่ายมากครับผมแล้วก็พีจะเอาตัว Audio ตัวบูทนะครับผมตัวนี้มาดูครับผมว่าเสียงเป็นไงบ้าง
Yo, sometimes I'm
นี่มันจะเป็นแบบฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งนะผมในการใช้งานครับ หรือจะเอาแบบคลาสสิกนี่ครับ
I'm barely breathing though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Uh, full of flaws, so here
ส่วนตัวพีชอบตัว X Base ครับ
cloud. Uh, they'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Uh, yeah, so I'ma fake.
อีกเพลงครับผม อันนี้แบบพลาดไมค์ของพีอาจจะดูดเสียงไม่ดีครับ แต่เสียงที่ได้ยินบอกเลย ว่าสุด
Sometimes I get too mad, there's no controlling me.
มาก
My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know.
สุด จริง
My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes.
ปรับไฟครับ
I lost all feeling from my head to my toes.
ชอบมาก ตัวไฟอ่ะสวย
Say some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
ดูครับมันส โอ้ยสุด ยอด
So have you ever felt betrayed? Switches how you see things,
เสียงดีมาก
like something needs change. Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning.
บอกเลยว่าในการใช้งานตัวลำโพงตัวนี้ที่พีไปแบบทดสอบให้ดูเมื่อกี้เนี่ยคือพีเล่นลำโพงมาจะขอยืนยันเลยว่าเสียงคือมันดีจริง แล้วดีไซน์ของตัวเครื่องก็สวยงามมากครับในการใช้งานบอกเลยว่ามันสุดยอดจริง เป็นอะไรที่พีรู้สึกว่าประทับใจในการแบบเอามาใช้งานตามชีวิตประจำวันของพีอ่ะเป็นตัวลำโพงที่บอกเลยว่ากินขาดมากครับ ในการใช้งาน confirm จากพีเองเลยว่ามันสุดยอดมากครับผม มีการเชื่อมต่อผ่านตัว Studio Mode ด้วยผม หรือว่าเชื่อมต่อผ่านลำโพงตัวนี้ สอง ตัวด้วยผมบอกเลยว่ามันหายห่วงมากในการใช้งานครับ บอกเลยว่า work จริงครับ ระยะเวลาในการชาร์จก็อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงผมในการชาร์จเต็มครับ แล้วก็มันบอกเลยว่าเป็นอะไรที่พีโอเคมากครับ แล้วก็ถ้าใครผมทำการชาร์จแบตแล้วไฟชาร์จเป็นไงบ้างผมในการเชื่อมต่อก็จะมีไฟแสดงสถานะในการใช้งานครับ ไปอ่านคู่มือได้ผมในการใช้งานบอกเลยว่าคู่มือมันบอกหมดเลยว่า ตัวอย่างเช่น ถ้าเราชาร์จอยู่ครับไฟสีแดงมันจะแสดงตลอด แต่เมื่อเรา ชาร์จเต็มแล้วไฟก็จะดับลงในการใช้งานครับ ในการเชื่อมต่อบลูทูธถ้าเราเชื่อมต่อบลูทูธแล้วไฟสีน้ำเงินตลอดเวลาจะแสดงออกมา แต่ถ้าเราไม่เชื่อมต่อไฟสีน้ำเงินมันจะกระพริบ ไม่ได้ยากเลยครับผมแล้วก็แล้วผมสามารถเช็คเปอร์เซ็นต์แบตผ่านตัวแอปพลิเคชันของ Tribit ได้ผมบอกเลยว่าเป็นลำโพงที่ครบจบแน่นอนในการใช้งาน คุ้มบอกเลยว่าหลังจากที่พีแกะกล่องพรีวิวมาเป็นลำโพงที่คุ้มมาก คุ้มจริงแล้วดีไซน์ในการแบบสัมผัส feeling คือดีจริงครับ ดีมากครับบอกเลยว่าดีมากในการใช้งานครับ เดี๋ยวพี่ผมจะให้ดูใกล้ๆชอบมากครับ นี่พี่เบาเสียงก่อน นี่ชอบ สวยปรับไฟได้ครับผม นี่เราก็ปรับไฟได้หรือว่าเราปิดเปิดได้ผม นี่ครับ ปิดเปิดแล้วมันก็ connect ใหม่ง่ายครับผม รอมันสักหน่อยเห็นไหมครับ เรียบร้อยแบตก็จะแสดงเปอร์เซ็นต์แบตออกมา นี่ ถือว่าพีชอบอะชอบมาก นี่ครับ เราก็เชื่อมต่อผ่านตัวเพลงเลย นี่ X b ก็จะขึ้นนะครับผมไฟตรงนี้ถ้าเรา นี่ครับปิด ถ้าเราปิดมันก็จะดับ ถ้าเราเปิดปุ๊บกดหนึ่งครั้ง นี่ครับเพิ่มเสียงครับ เวลาเพิ่มเสียงครับผมมันจะแสดงด้วยนะ ไฟตรงนี้ซึ่ง work มาก work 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 เอาตรงว่าเป็นลำโพงที่พี่อ่ะชอบมากในการใช้งานตัวนี้ครับสวัสดีครับผมพีเพขอแกะกล่องแล้วก็พรีวิวกับตัวลำโพง Tribit StormBox ตัว Blast ตัวนี้ครับผมสวัสดีขอบคุณครับ